ว่าคนมาที่แม่เป็น
ผู้เฒ่าโบราณ
กับ
เป็นผู้เฒ่าโบราณเก่า
ได้ถือศีลก็ยังได้ที่แม่
เป็น
มาสั่ง
ผู้นี่
ผู้เฒ่า
น้ำบอกไงว่ามาสั่งน้ำไว้ให้แล้วสิมีคนมาเอาคือหัวแก้ว
แม่นก็มาตั้งให้เราบ่บ่เป็นผีอย่างผู้นี่ผู้ว่ามาเพิ่นว่า
อืมก็สิเป็นเจ้าที่
มีส่งให้ เออเพิ่นก็มีแต่กาแฟ
ผมเลยว่าผมพวกพวกผมก็เดากันว่าไม่บ่มันตามพี่บ่ไปมันพี่เข้ามาแต่ได้ดูเตาหัวอ่อนหัวงอก
ไปเลี้ยง เออ ใส่ชุดขาวบ่พ่อ
ไอ้หัวงอกกับอันนี้ว่า
โอ้
เพิ่นว่าหัว
ไอ้พ่อพ่อใหญ่ผมเราเป็นพราหมณ์กันเราเป็นบัตรเป็นพี่ว่าเป็นบ่บัตรไอ้เดี๋ยวนี้
โอ
วัดนี้วัดไอ้
้
วัดไอ้ตัวมันเป็นวัดพระพี่เราเล่ามอบให้หลวงมาแล้วเนี่ย
ธาตุพญคัมภีร์
เห็นไหมฉันชี้ให้ดูว่าธาตุใครคือคักแน่
มอบให้
นั่นแหละตาพระพี่ครับ
แต่เห็นปะ ธาตุใหญ่ๆน่ะที่เฮาซี้
อืม
ที่ว่าเล่า
ธาตุ
เห็นบ่
ออกไว้ตะกี้เราดังนี่
เก่าเด่น ธาตุเก่าแตะกอน
นั่นแหละ
เราเนี่ยสวดเป็นตัวตายพร้อมเวลาเวลางานมันเกิดเราเราจะไปนอนกับลงคนเอาพามาสวดตายบุญมาหมดดา
แตะเก่าดังคือหยังนี่
เห็น
ตอน
พระ
บ่ธาตุ
นี้กี้
พี่นี่
ฉันซี้ใส่ธาตุใหญ่ๆ
ตอนนี้กี้งูใหญ่อยู่หันหลายคือหยังดิ
แม่น
ที่พ่อ
งูเหลี่ยมใหญ่งูเหลี่ยมเรื่องหลามเรื่องหยังเหรออยู่ในหันบ่ได้หน่อยดิ
อยู่ในถาดบ่จ้าหรืออยู่ไส
แม่น
นี่นี่เฮาขี่เข้าไปจังไงเฮาก็เห็นอันธาตุบักงามหนึง
เออ
แม่นครับทางนั้นล่ะ
บักใหญ่หนึงฉันทวงอยู่ตอน
ธาตุเหลือง
ถ้าเขาท่าสีทองเลย
เออธาตุสีทองอีหลีอุ้ยคือคักแต่
ธาตุสีทอง
ไอ้อันในนั้นไอ้ไอ้อันอันวัดเขายังว่าวัดเขาวัดเขาทุกจิมเนาะคนมาสร้างต่อเนาะ
ธาตุผู้ใดว่าซั่น
แม่น
อืม
นี่มาสร้างต้นน่ะ
หลวงปู่สมชายมาสั่งต่อ
อัน อันหลวงพี่ตายครับ
หลวงพระอาจารย์ตายศิษย์อาจารย์สมชาย
มาสร้าง
ศิษย์เอกอาจารย์สมชาย
นี่นี่
โอ้
บัดนี้คนที่เพิ่นนั่นได้เฮ็ดส่งน้ำให้อั่นให้ให้ให้ผู้เพิ่นมาซื้อนี่ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือเอิ้นง่ายๆเนาะ
ครับ
สิเป็นผีหรือว่าเป็นเทวดาหรือว่าเป็นนางฟ้าหรือว่าจั่งใดก็เจ๊ตู่ขออนุญาตเด้อเพราะว่าเพิ่นซามาว่าเป็นผีเนาะ
ครับ
คือว่าคนบ้านใดค่ะ คุณพ่อ
อันพูดนี่
คนที่เพิ่นมาขายน้ำ
คนบ้านหนองเปิดหนองขั้น
อยู่ไกลอยู่แม่นบ่ค่ะ
บัวครับอยู่อำเภอตะวันอยู่อันนั่นนั่นถ้ามันพูดมันเป็นเขตทุ่งหัวหลวงนี่เนาะเขตทุ่งหัวหลวง
ทุ่งเขาหลวง
แม่น
ทุ่งเขาหลวงหม้องหมู่เฮาลงไปมัน
ทุ่งเขาหลวงก็
แบบว่าพวกเจ้าพาดหน้าน่ะ
นั่นล่ะอันวัดนั่นล่ะที่เขาไปโนนสวรรค์นั่นล่ะ
อ๋อ บ่
กับอันพูดอยู่
วัด
แถว
พูดฟัง
ป่าโนน
โนนสวรรค์นั่นล่ะ
พูดนะครับทางมันปานโนน
สวรรค์
เออเอานั่นล่ะโอ้บ้านเราอยู่แถวนั้น
หลอนพุ่นน่ะ เราไป กับบ้านน้องเบิดบ้านปีไก่ไหม
โอ
น้องเบิดน้องขั้น้ไหมทางสามารถ
แต่เรามาแต่งงานอยู่นี่บ้านสามีเราอยู่นี่
เอาจำจำบ้านเราไว้เด้อเดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาเข้าไปหาเรา
บ้านแต่ว่าไอ้บ้านแต่ว่าเราอยู่กับกับแฟนเราแม่นอยู่บ้านเราหั่นบ่
แล้วอยู่บ้านใดบัดที่นี่
ที่เราว่า บ้านอยู่กับแฟนบ้านเรา
อยู่กับแฟนบ้านเรา
กับขายน้ำกันผู้หญิงแต่ว่าเป็นท่อมผู้ที่เราพ่อ
อืม ผู้พ่อนั่นเนาะ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่นเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงมาอยู่นำกัน
อืมบ่เป็น
แม่นเราเราเป็นท่อม
เข้าใจแล้ว
หยังนี่ล่ะ
ผู้หนึ่งเป็นผู้ชายเป็นทอม
เออผู้หนึ่งเป็นผู้ชายผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นผู้
เออ
แต่เราไปหน้าตาดีผู้ที่ท่อมมือนี่
หญิงกับผู้หญิง อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อืม
แต่ผู้หญิงหน้าแม่หน้าสวยเลย
คม
ได้หรอครับครับผมมา
แต่ว่าจุดจุดนี้บ่แม่นเห็นเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวเนาะค่ะเนาะเห็นหลายคนแล้ว
ก็มีแต่คนบอกครับแม่นบ่กัน
แต่ว่าผู้นอนอยู่นี่บ่เห็นจักเที่ย
บ่ ขอกับบ่ขอบ่ว่าบ่ขอขอจนเนี่ยขาเขาโปนโปนมันเหล่าว่าผมว่าจังซี่ล่ะกราบจนมือด้านมืองอมันเหล่าเนาะว่าได้เสียอยู่
ขอจนขาเข้าโปลกปกหมดแล้ว
ตอน
เนี่ยแต่ว่าเอาหัวโขกหัวน่ะไปครับหลังกิน
แบบนี้ละ เพิ่นมา เพิ่นมาซื้อน้ำสั่งน้ำหกแก้วจ่ายเงินสามร้อยยี่สิบ
แต่ว่ารอบนี้ล่ะเพิ่นสิให้เนาะ ขอให้เพิ่นให้รอบนี้นะ
ผมมาโอ้เดี๋ยวว่าหัวเดี๋ยวผมบอกไปไหน
คนเด้อพี่น้อง แต่พอเวล
ไม่ที่เรียนยังสี่คือว่าเดี๋ยวดวงไป
คนขี่รถจักรยาน
เออมันดวงไผดวงมันเนาะ
ของมันเนาะครับมันว่า
แข็ง
เพิ่นอาจสิให้เจ้ารอบนี้ก็ได้นี่เพิ่นให้เจ้าจุดแล้วนี่
ผมเพิ่นให้ผมอยู่วันที่สองนี่ว่าผมซื้อไปแล้ว
หน้าเอาเด้อ
ตัวใดตัวใดซื้อไว้ตัวใด
ซื้อหนึ่งหก
ซื้อหนึ่งหกตัวเดียวนี่บ่
หนึ่งหนึ่งหกกับไอ้ศูนย์หกหนึ่ง
บ้านเลขที่
ครับแต่ว่าผมมา
ซื้อหนึ่งหนึ่งหก
บ้านเลขที่
ซื้อหกศูนย์เนี่ยผมซื้อหกศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกศูนย์บ้านเลขที่เพิ่น
กับหนึ่งหนึ่งหก
ศูนย์หกหนึ่ง
อย่างเป็นแนวทางนะคะ
กับหนึ่งหนึ่งหก
ใช้อันใบลอตเตอรี่บ่
ก็ไปที่ซื้อน้ำอันนี้ก็ไอ้
อ๋อ
ออนไลน์มันครับไอ้ไอ้ตัวขายแปดสิบ
อ๋อ
อ๋อซื้อ
บาทแหม่
โอ้ซื้อ
ออนไลน์
ให้ไล่เออให้ร้านซื้อให้
ออนไลน์
โอ้คือเก่ง
คันคันคันออกตัวนี้นี่คันข่อยเห็นเจ้าออกไอ้อั่น
นี่เลย เออไปขึ้นอยวน
ฉลาดพัดนี่ข่อยสิแล่นมาหาเจ้าเลยเดี๋ยวนี้
ดังแท้บัดนี้ติ
ดังแท้เจ้าอ่ะ
จังว่าผมว่าอยู่
เดี๋ยวเจ้าก็สิมีเอฟ
ถ้ามันได้
ซี ได้บัดนี้
ผมว่าถ้ามันได้แล้วไอ้เดี๋ยวผมจะซื้อบางทีนี่ความได้ผมสิมาตั้งให้ให้ให้ความมันแม่
สร้างให้เลยเนาะ
สร้างหยังให้สร้างหยังให้
แม่น
ก็สิเรียนไทยพุ่นตั่วเนาะ
โอ้ยสร้างบ้านนี่เราจะเอาบ้านตรงไหน
สร้างศาลบ่สร้างบ้านเรือนไทยบ่
มักทรงใดแม่นบ่
อยู่นี่หังมีแต่สั่ง
เออ
เอา
สร้างบ้านมีแต่ไอ้เราเอางาม
คันได้นี่ก็
แม่
สร้างให้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
คันได้ก็สิเอาเรือนไทยให้ด้วยเนาะ
อืม บ่ได้ธรรมดา
บ่ต้องไปอยู่ข้างนอกดอกเอามาอยู่ในความเลยหมด
ฝันฝันก็บ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
เจ้าเจ้าย้ายผมอยู่นี่แปดปี ผมไม่เคยฝันจักเที่ย
บ่อืม
ผมเป็นดวงเป็นคนที่ดวงงานอยู่ดอก
บ่แม่นเพิ่นย้านเจ้าย้านบ่เพิ่นเลยบ่ไปใกล้เจ้า
จังว่าอยู่แต่ขนาดผู้ตายไปเมียผมแฟนแฟนผมก็ตายกับผมหาจักเที่ย
นั่นล่ะมัน
ตายวันโดนนี่แฟนผมตายไปได้ประมาณสักสี่เดือนนี่นี่
ตายอยู่นี่ล่ะว่าติ
บ่ครับตายอยู่ฝั่งอื่นปั๊มนาจะมาเห็นปั๊มบ่มาอยู่
บ่
<laughs> เนาะครับเพื่อน
อืมบัดทีนี้อั่นเราก็อยู่นี่ตลอดแต่ว่าก็พอแต่เกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่นครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าเจ๊ตู่ก็สงสัยอยู่ว่า หนึ่งหกนี่มันตรงกันหลายอย่าง
ผมเองก็บ่นั่นหรอกครับว่าเราถ้าดวง
คว้างเบิ่งว่าธูปจุดตัวนี้มันสิออกหนึ่งหกว่ากันมันออกหนึ่งหกก็
ถ้ามัน
จวบจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง
ถ้ามันในใน ดวงผู้ไหนก็ดีเราก็บ่ได้ว่านั่นดอกเฮ็ดให้หมดแล้วแต่มันเฮาดูแล้วเนาะครับมันบ่
จ้า
แต่บ่รู้แต่ว่าเฮ็ดจังไห้ให้กันเราคนบ่รู้ <laughs> อย่าง
เอาเดี๋ยวเพิ่นก็สิอั่นคันดังปุ๊บเพิ่นก็สิมีผู้เข้ามาอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ดอก
แต่แต่ขนาดทางนี่ก็ดีมาเอาออกให้หมดนี่บ่แม่นว่านี่ไอ้ตัวตัวเตือๆนี่บ่นี่ เล็บออกให้หมดหมดนี่
จ้า เฮ็ดออกจัดให้ออกอย่างดี
เพราะว่าที่ที่ที่เพิ่นบางแท้ก็ผมว่า
เอา
อยู่นี่เนาะยุ่มยุ่มมุมต้นนี่เนาะแม่นบ่ทางนั้นเนาะ
เนี่ย
ต้นไฟเนาะ
งุ่มต้นไฟ
แม่นอันนี้อันนี้บ่แม่น
จักสิ จักสิตรงกันบ่ตรงกันเนาะตั้งแต่ขนาดคนเบิ่งก็ยังหกสิบเอ็ดคนเนาะ เอาพี่น้องเลขหนึ่งหกหกหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่าขาดอย่าพลาด หรือว่า หกศูนย์ศูนย์หก หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ เพราะว่าบ้านเลขที่เพิ่นแต่ว่าเลขสิบหกนี่น่าพิจารณาเพราะว่า เลขรถก็ตรงกันเนาะเลขรถก็มีหนึ่งหกบ้านเลขที่ก็มีหนึ่งหก
คนก็มาซื้อสิบหกคน
คนก็มาซื้อสิบหกคนแก้วน้ำก็สิบหกแก้วเอา อันนี้พิจารณาเลขสิบหกเม็ดเดียวพี่น้อง
เอาเราเราขายเสีย
ตัวใดน่ะ
ลงท้ายด้วยไอ้สองสองห้า สองสองห้า
โอ้ยเลขอัน
แล้ว
ปูเฮาตัวน่ะ
สอง
ทำไมทำไมตัวเลขมันเรียงลงอย่างนี้เหรอคะ
มันเลี้ยงแบบใด
มันเรียงปล่อยลอยลงมาสิมันมาขึ้นแบบแรงลงมาเลยคือจังเขาเคยจุดแหม
เอาคือสิวางซั่น
เอาตัวเลขมันก็เรียงมาแบบนี้
<laughs> เป็นจังได
เอามันตีลังกา มันแบบว่ามันบ่ค่อยขึ้นบนขึ้นล่างคือเขาเคยจุดแหม
ไม่ ผมเลยว่ามัน มันผมถามได้ว่าเอาท่านไหนออกกลับมาอยู่ดิ
เนี่ย มันมันมันเป็นแบบเรียงมาสิแล้วมันเห็นเป็นเลขสองสองหาอยู่นี่
เอ๊ะ
นี่ ปกติมันสิขึ้นนี่สิเรียงขึ้นเรียงลงอันนี้มันยืนเรียงกันสามตัวแล้วตรงนี้
อ้าวมันก็ออกขางกันดินี่
เออเลขออกคางเอาเอาเอาพิส่ดารเลยด้วยบัดนี้
แม มาบักพิจารณามากูที่นี่
ว้ายสองสองห้า
เลขออกกลาง
มันเป็นจังไหนน้อยตัว
ชัดเจ๋วได้เลย
อันนี้กินเขาเรื่องมากเกินครับตรงเนาะ
มัน แม่นปกติมันถึงแล่นบนแล่นล่างลงมาเรียงกันไหมเธอมาเบิ่งมันมันเอียงเอาหัวไปทางไอ้โซ่พุ่นน่ะ โอ้หัวหัวไปทางที่ตะเวนตก
แม่นอยู่ ตัวเสีย ตัวเสียมันต้องปัดเรียกกันตรงว่าอยู่ตัวเดินเนาะ
ผมไม่เคยเห็นทูบอีหยังเป็นแบบนี้จักเทื่อ
ร้านนี้ว่าบัดนี้แปลกพิจารณามาจากว่าผมเคยมาเที่ยวนี่ไปมานั่นผมกับ
เอา อัศจรรย์อีหลีอ่ะ
มีแต่แนวแปลกๆ
เธอมาเบิ่ง ปกติเลขมันจะบนเลี้ยงลง
นั่น
แย่เจ้าเสียว่า
มาหาเงาแม่นบ่
เมื่อก่อนนี่
อันนี้เรียกเลี้ยงกันแบบเอาหัวไปทางต้นบักขามอ่ะเธอสังเกตเบิ่งเอา
หลานผมมาจุดกระถูกเลข
แล้วไปนั่งเบิ่งเลข
มันเอาไฟจากผมมาจุดความ
ขามเอาเอา
หัวจัดผมจนหลุดโคตรแม่โคตรความมันจุดแม่แนวไหนหัวหัวไฟแกกูจนหลุดเลยนะว่า
นี่ เห็นไหมเนี่ยแต่ว่าสองสองสองห้านี่เห็นชัดแต่ว่าข้างหน้ามันเป็นอะไรข้างหน้า
เออ เพิ่นถือเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นสิให้กับข้าวรายวันแม่นบ่จ้า
โอ้
สองบ่
มันแปลกกันเนาะ
คอยไม่เคยเห็นเลขแบบนี้จักเทื่อ
มันมามันต้องมาตรงกันเนาะมันต้องตรงลงมา
เออ ปกติมันจะหัวอะไรลงมาสิอันนี้มันเอาหัวเลี้ยงไปต้นบักขามเนี่ย
ผมไม่ ของเงินผมยังถามหน้าอยู่ว่าหน้าทางไหนขึ้นทางไหนลงผมบางวางเนาะ
เออ แปลกมากเลย
ก็ปักจั่งซี้ล่ะ
มันก็ปากแบบนี้แหละ
ธรรมดาแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าอันเลขมันคือมาขางครับเนาะ
ขาตั้งมันก็อยู่จังซี่ ปกติมันสิแล่นจากสี่ลงมาจังซี่มันว่าปรากฏว่าหัวมันแล่นไปทางต้นบักขามนี่
มันมันแดนตรงมาแล้วแม่นครับ
ตัวใดล่ะตัวใดล่ะแม่ตัวใด
สองสองอ่ะ
สองสองห้า
สองสองห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เออนี่หัวมันไปทางต้นบักขามเด้อพี่น้องนี่อันเลขนี่สอง
ใส่ดุลพินิจ
เลขเล่ามา
สองห้าเนาะ
พิจารณาเอา เลขเล่าว่าซั่น <laughs> เอาเฮาก็ไป
แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อเอาเพื่อนบ้านหรือเอา
เฮาก็
สองหา
ไทย
ไป
ตัวพอเลขหามาหนึ่งหามา
เอาแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอา
สองหาตัวเนาะ
บ้านนี่ผู้จุดธูปพี่น้องเด้อนี่นะ
อันนี้แม่นถนนเส้นใหญ่บ่
แม่นครับตรงนี้ครับเป็นตัวนี้ตัวนี้ครับ
นี่บ้านเพิ่นมาเซาอยู่แปด
โอ้โอเค
ครับเทครับ
ปีแล้วเนาะ
โอเคโอ้เดี๋ยว
เทพูดครับ
โอ้ยสมพ่อเพิ่นว่า
เออ
บ่เคยเห็น
บ่ทันได้ฮอดอันนั้นอยู่
นี่ครับ
โอ้นี่
เคยเห็น
ไอ้ไป
เลี้ยว
เลขเรียง
นี่ก็เป็นโรค
ก่อน
หัวไปทางนี้พี่น้องเพิ่นเอาขาไปหา
โรคโรคพักครับไปนี่เป็นโรคพักไหมนี่โรคพัก
อ๋อก็สิบ่ได้ยู
เป็นแบบ
เพราะว่า
เทิร์น
สาเหตุที่ว่าเป็นหยังหัวมันมาเก่าเพิ่นบอกว่ามีคนเห็นเป็นขี่จักรยานมาตรงนี้
แม่นครับเพื่อน ว่า
แล้วมันเลี้ยวเข้าไปตรงนี้
หน้า หน้าออกไป
เลี้ยว เลี้ยวไปตรงนี้ได้จังไดในเมื่อเพิ่นเป็นนั่นเพิ่นเอาไม้ไผ่มาตันไว้เพิ่นว่ามีคนเห็นเป็นขี่จักรยานเข้ามาหม้องนี้
เราก็มาตามเนี่ย
ซึ่งมันเป็นไม้ไผ่เพิ่นว่าคันตำไม้ไผ่กับหัวดอนปังโลด
มาแปลกอี
แต่ว่า เลขเรียงกันลงมาแบบแปลกๆบ่เคยเห็น
มันตรงตรงมากจริงคือว่า
หรือว่าเคยมีอยู่บ่แบบนี้
เออ
บ่แล้วมีกับมีมีก็แตกสามตัว ถ้ามีแบบ
บ่เคยเห็นแบบนี้บ่
เคยเห็นแต่ว่ามันแตกสามตัว
เรา
บ่
แตกห้าน้อยสามตัว
โอ้มันก็เป็นได้ทุกอย่างเด้อ
สามตัวเลยเด้
บ่
แม่นถ้าถ้าเลขออกแบบนี้มันเคยแตกสามตัวซื้อฮานอยไว้โลดเพราะว่ามักออกฮานอย
แต่ว่าหัวหัวมามามาข้างที่คนเห็นเพิ่นขี่จักรยานเข้ามาอยู่นี่
มันตรงกันกับเลขอันจุดอยู่อันของปู่อัน ตามียายเงิน
บ่
ห้าสองห้าอันนี้สองสองห้า
สองสองห้า
เฮาก็ไปพิจารณาลาวมื้อนี้แล้วก็ไปพิจารณา
ปรากฏว่าเจ้าเห็นหยังในตาเจ้าเนาะ
รัฐบาลไทย
ที่คนจุดธูปให้เพิ่น มีเพิ่นจะหาที่นี่แหละ เห็นบ่ แต่ว่าเห็นชัดนะสองสองตัวแล้วกันค่ะเนาะ
สองหยังก่อคือได้ยินว่าสองเก้า
สองสองห้า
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 เออ
อืม
ให้ก็เบิ่งเป็นสอง
เราเห็นเป็นไร
ว่ามันเหมือนเนาะต้องเวียนเนาะพ่อถูเลยกันแปดกับสองเคลื่อนครับมันมาเบิ่งมันเป็นเปรี้ยวเบิ่งเป็น
อะไร
ฮะ
สองเขาเบิ่งเป็นแปดไปเหมือนเนาะ
เจ็ดยังคะ เจ็ดสองห้าบอกอ่ะ บ่เป็นหยังแต่ว่าสองหาเห็นแต่ว่าผู้นี้เห็นขนาดเป็นเลขเจ็ด
ไอ้ ได้เบิ่งเจ็ดเจ็ดต้องหาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแรกก็คือยังเจ็ดอยู่แต่เบิ่งแล้วมันมีขีดล่างก็เป็นสอง
แต่ว่าหลักร้อยนี่บ่มั่นใจเด้อแต่ว่าสองตัวท้ายนั่นมั่นใจว่าสองหาเนาะทุกอย่างกับไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง
เจ็ดสองห้าบ่
เป็นแค่แนวทางเด้อ
ไอโซ่เห็นเจ็ดสองห้าบ่
เออเอา
เอาบัดนี้
พี่พ่อเอาเห็นตัวไหนพ่อเอา
ของเวียนเป็นตัวของหาว่าเวียน
เอาพี่น้องพิพิจารณาเบิ่งผู้เบิ่งโลดก็ได้ตีลังกาเบิ่งล่ะไป
ฮะ สองสองหาวะ
เอาแข้งหัวลงเบิ่งอ่ะ
นั่น นั่น
เออ
ได้ตีลังกาเบิ่งเอา
แข้งหัวเบิ่งอ่ะ
ถ้าไปไปเอาเนาะเดี๋ยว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 
มหัศจรรย์ตัวเลข
เลขมาในแนวทางที่เราแข้งลงเบิ่ง
เดี๋ยวเขาจะเอาเขาจะเอากล่องหัวไทย
เอามาไทยเอามาไทยพ่อมาไทยเอา
ถ่ายไว้
กล้องไทยปึ้ง
โอ้ยอยากให้เราหมานเราโศกเด้เราเศร้าอยู่แปดปีเราซอยสุกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยสุกเลยเด้อนี่เทวดานี่ อันเจ้าที่เจ้าทางสิ่งสถิตอยู่นี่ โอ้ยนี่เดี๋ยวเราได้หมานนี่เด้อ
ตัวใดแท้ล่ะพ่อคือซ่องคักแท้เด้อนี่
แต่ว่าสองหานี่เห็นชัดอยู่เนาะแต่ข้างหน้านี่บ่มั่นใจปานใด